บ่รู้มันเป็นแถมมานำชุดมัน
เห็นหนาสิได้กูอีกแล้วปานันว่ายิงเงินมันจะไหน
ไอ้ สิไปซื้อ limited AGV limited
ผู้บริสุทธิ์ช่วยมาใส่
limited 40,000
ไปหาซื้อช่วยมาใส่ ใบละ12,000
นี่ได้ยินบ่
ไปทั่ว
มีบ่หู ฮะ
มีไปเห็นหนัง มีไปถามความรู้สึกของกูเพื่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง107เดี๋ยวเอาทำเป็ดมาไว้ ที่ไอเอาไปส่งไปให้ก็ท่านมาเอาเนี่ยสิขึ้นเดียวขากองความมา
เดี๋ยวมา เป็นโอกาส ของเราได้ใส่อะไรละ มาขายของ เร็ว คันคนสื่อหายเปอร์เซ็นต์ ขวดละ100ป้าคือเสียไรเถอะวะ
ซื้อนะครับ
ขวดละ20 บาทให้เปอร์เซ็นต์เลย ขวดละ20 บาท ให้เปอร์เซ็นต์ขวดละ20 บาท
หัวยังก็เหม็นหนูสามหัวบ่
นะคะ หนูสา3 วันแล้วเนาะ
ใส่บ่แค่สา
ก็ใช้บอสแคร์ไง ฉันใช้บอสแคร์นี่เพราะว่ามัน ไปสินี่ค่ะอาจจะใช้ แล้วห้องก็เหลียวว่าหันนี้แล้วห้องก็มาหอด
สวัสดีครับผม
จืด
ไอ้บ่ลูกเจ้าของเนี่ย
ให้เปอร์เซ็นต์อุ้ยคือสิให้หลายแต่ว่าแต่เขาก็บ่ได้หลายปานนั้นคันมีคนซื้อ10 ขวดเฮ็ดในบัดนี้เอา
อร่อยดิ
ให้เฮาเอาเปอร์เซ็นต์ให้หลาย ถามถัด
ท่านไปใส่
มาขายของ คนมาเบิง
ไอ้บักทิมขายของนี่นะ
คนเบิงหลายดิ เป็นเบียร์เขาเหรอ
ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเจอกันข้างหน้า
ถ้าอยากกลับมาค่ะ ขายใส่
อุ้ยมันจะหักไหม
อ๋อมันเป็นแนวยกอันนี้
อ๋ออย่างนี้เหรอ แล้วมันก็เอ็นนอนอย่างนี้เหรอ แล้วตรงขาอย่าง ตรงขาล่ะ
ขาเก่าข้างเตะๆลงหันเอง
อาจจะไม่ปวดขาเหรอ ไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า
ฮะ
โอ้ยจะก่อน
<laughs> ไปทำงานที่เรา โดนบังคับกันดีกว่า <laughs> เบาเลน พี่น้องกันจะ เชียร์เลยเถอะ
อะไรแม่
ไม่ลืม
ลืมใจไปบอกกัน
ลืมเจ็บไป
ขายจอกคักๆเลย
เรามาขายภูอีกแล้วมาอยู่ในเต็นท์ โอ้ยเป็นพีวิตนอนมาหันนี่
บักทิมว่ะ
ว่าเป็นของที่พี่นิติ
แล้วมันมาเอาอยู่น่ะ
อาจจะใช้พี่ส่งกำลังใจไปให้นะครับ พี่อะไรอ่ะ พี่
ท้ายรถท้ายตะกล้องอะนะ
ผักกามาดบอกว่าเพื่อนจะซื้อยัง
อะไรเนี่ย
อ่า